ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย พระพโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับการก่อนแห่งการเจริญพระกรรมฐานวันนี้ ก็จะขอนำมาเรื่องของบุพกรรม ให้หัวข้อชื่อเรื่องว่าบุพกรรมของพระมหาสาวก แต่ความจริงเนื้อเรื่องที่ท่านตั้งไว้จริงๆเป็นเรื่องของสนชัย แต่เรื่องนี้มีเรื่องทั้งหลายเกี่ยวข้องอยู่มาก ความจริงมีเรื่องของสนชัยอยู่นิดเดียว แต่เป็นเรื่องของมหาสาวกใหญ่กับมหาสาวกมีอยู่เยอะจึงขอตั้งหัวข้อเรื่องเสียใหม่ว่าเรื่องของบุพกรรมของอัครสาวกของพระมหาสาวก นี่เพื่อความกันเฝือของท่านทั้งหลาย จึงได้บอกให้ทราบไว้ เนื้อความมีอยู่ว่า นี่อย่าลืมนะครับ เราว่าเราฟังกันเพื่อการศึกษา ไม่ใช่เล่านิทานสู่กันฟัง นี่เวลาฟังไปแล้วก็คิดไปถึงตอนไหนพวกควรจะแวะก็แวะหน่อย เพราะว่าท่านเล่าเป็นแค่เล่านิทานสู่กันฟังก็แค่นั้นแหละครับไม่มีความหมายอะไรมาก ในความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร พระเวฬุวันนี่ก็คือสวนไม้ไผ่ที่พระเจ้าพิมพิสารถวายเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา ทรงปรารภความมาไม่มาของสนชัยปริพาชกเป็นเหตุ ซึ่งอัครสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์คือพระโมคคัลลาพระสารีบุตรทูลแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนาความว่า อาสาเรสารมติโนเป็นต้น เป็นกล่าวอนุปุพพิกถาคือถ้อยคำที่กล่าวมาตรงดำตามลำดับ ในเรื่องสัญชัยมีอย่างต่อไปนี้ ความจริงเรื่องนี้กว่าจะถึงสัญชัยก็นาน เรื่องมากบุพกรรมเยอะ ความมีอยู่ว่าท่านกล่าวว่าในที่สุดแห่งเสียสงไขย ยิ่งได้แสงกับนี้ไป สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย เป็นกุมารของพราหมณ์นามว่าสุเมธะ คำว่ากุมารก็หมายความเป็นลูกของพราหมณ์ ลูกชายของพราหมณ์มีพระนามว่ากุเมธะ ในอมรวดีนคร ครั้นถึงความสำเร็จศิลปะหมายความเรียนศิลปศาสตร์เรียนวิชาความรู้สำเร็จทุกอย่างแล้ว โดยการล่วงไปแห่งมารดาและบิดา หมายความว่าเมื่อท่านเรียนวิชาความรู้จบปริญญาเป็นดุษฎีบัณฑิตสมัยนั้นก็มีการเรียนกันถึงขั้นดุษฎีบัณฑิต แล้วท่านก็กล่าวว่าโดยการล่วงไปแห่งบิดามารดาหมายว่าบิดามารดานั้นตายหมดแล้ว จึงได้ทรงบริจาคทรัพย์นับเป็นหลายโกฏ บวชเป็นฤาษีอยู่ในหิมวันตประเทศ ทำฌานและปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วไปโดยอากาศเห็นคนถางทางเพื่อประโยชน์โดยเสด็จออก จากสุทัศนวิหาร หมายความว่าเหาะไป เห็นคนกำลังถางทางอยู่ เพื่อการเสด็จออกหมายความเพื่อการเสด็จออกของพระพุทธเจ้า จาก จากสุทัศนวิหาร เข้าไปในสู่อมะไปสู่มะ อามะระวดีนคร แห่งทศพล แห่งพระทศพลสมภนามว่าทีปังกร แม่ แม้ตนเองก็ถือเอาประเทศแห่งหนึ่ง เมื่อประเทศนั้นยังไม่ทันจะเสร็จว่ากันซะยุ่งเลยนะ ก็หมายความว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนามว่าพระทีปังกร จะประทับอยู่ที่สุทัศนนครนั่นเอง ในเมืองที่เรียกว่าอมรวดีนครแหมแต่ว่าท่านว่าทึกครึ้ม นี่ต่อไป ท่านบอกว่า นอนทอดตน อ๋อ แล้วก็ต่อมาแม่ก็องค์ท่านเองก็มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้น นิมนต์พระพุทธเจ้ามาสู้อยู่สู่ที่ของพระองค์ ตอนไหนเป็นคลองก็นอนทอดตนเป็นสะพาน แล้วก็ลาดหนังเสือเหลือง บนเปลือกตม เพื่อพระศาสดาเสด็จมาแล้วนี่เล่าเรื่องย่อในชาดกนี่ยาวมากท่านย่อก็ย่อตามไป ยืนย้อนไปเล่าชาดกไปอีกหลายเดือนจบ โดยมีความประสงค์ว่าขอสมเด็จพระบรมศาสดา และพระสาวก ไม่ต้องทรงเหยียบเปลือกตม หมายความว่าที่ไหนมีเปลือกตมเวลาที่นิมนต์มาสำนักของท่าน ท่านก็เอาหนังเสือปูบ้างเอาร่างกายทอดไปสะพานบ้าง ให้พระสาวกเราสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหยียบไปนี่หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าของเราเองนะ สมัยนั้นทรงเป็น สุเมธดาบส แต่พอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทอดพระเนตรเห็น ก็ทรงพยากรณ์ว่า อ่าเดี๋ยวก่อน ทรงพยากรณ์ว่าผู้นี้เป็นพุทธางกูล คำว่าพุทธางกูลนี่เป็นเนื้อหน่อจะได้เป็นพระพุทธเจ้าต่อไป อยากเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมณโคดม ในที่สุดจากนี้ไปเสียสงไขยยิ่งได้แสงกับ ในอนาคต นี่ก็หมายความว่าในสมัยพระพุทธทีปังกรนั่นเอง องค์สมเด็จพระชินวรของเรานี่เริ่ม เริ่มปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน ในสมัยต่อมาแห่งพระศาสดาพระองค์นั้น ทรงพยากรณ์ในสำนักของได้รับพยากรณ์ในสำนักพระพุทธเจ้าอีก ยี่สิบสามพระองค์ แน่ ดูนามว่าเริ่มต้นในสมัยนั้นพระองค์ชื่อสุเมธดาบส และพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าทีปังกร ฟังว่าจำให้ดีนะครับ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงพยากรณ์ว่านับแต่นี้ไปสี่สงไขยและก็ยิ่งได้แสงกับ ท่านผู้นี้จะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้ามีนามว่าพระสมณโคดม ท่านได้กล่าวว่าสมัยก่อนต่อมาแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้น สมัยต่อมาเนี่ยไม่ใช่ก่อน หลังจากที่พระพุทธเจ้าองค์นั้นคือสมเด็จพระพุทธทีปังกรนิพพานแล้ว ก็ได้ทรงสำรับพยากรณ์ในพระพุทธเจ้าอีกยี่สิบสามพระองค์ เป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้ายี่สิบสี่พระองค์นี้พระพุทธเจ้าของเราทรงผ่านมาแล้วก็รับพยากรณ์มา นี่สำหรับผู้ปรารถนาพุทธภูมิเป็น เป็นปัญญาธิกะ พระพุทธเจ้าอีกยี่สิบสามพระองค์ก็คือ ที่ทรงอุบัติขึ้นทรงโลกเหล่านั้นคือได้แก่หนึ่งพระโกณฑัญญะ โกณฑัญญะนี่เป็นนามของพระพุทธเจ้านะไม่ใช่พระอัญญาโกณฑัญญะสาวก สองพระมังสุมังคละ สามพระสุมาณะ สี่พระเรวตะ ห้าพระโสภิตะ หกพระอโนมทัสสี เจ็ดพระปทุมมะ แปดพระนราธะ เก้าพระปทุมุตระ สิบพระสุเมธะ สิบเอ็ดพระสุชาตะ สิบสองพระปิยทัสสี สิบสามพระอัฏฐทัสสี สิบสี่พระธรรมทัสสี สิบห้าพระสิทธัตถะ สิบหกพระติสสะ สิบเจ็ดพระบุตสะ สิบแปดพระวิปัสสี สิบเก้าพระสิกขี สามสิบพระเวสสโภขอยี่สิบนะ ยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบเอ็ดพระกุกุสันทะยี่สิบสองพระโกนาคมนะยี่สิบสามพระพุทธกัสพระกัสสปะ เป็นอันว่ากว่าพระองค์จะทรงบำเพ็ญบารมีครบสามสิบถ้วน ก็ต้องผ่านพระพุทธเจ้ามาถึงยี่สิบสี่พระองค์ คือบารมีสิบอุปบารมีสิบปรมัตถบารมีสิบ ครั้นทรงลงดำรงในอัตภาพเป็นพระเวสสันดรในมหาได้ให้มหาทาน ทำเวทำแผ่นดินถวายแปดครั้งแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ได้ทรงบริจาคพระโอรสและพระชายา ในที่สุดพระชนมายุก็ได้ทรงอุบัติในดุสิตบุรี ดำรงอยู่ในชั้นดุสิตบุรีนั้นตลอดอายุขัยชนมายุ เมื่อเทวดาในหนึ่งจักรวาลมาประชุมกันอาราธนาว่าข้าแต่พระมหาวีระ การนี้เป็นการของพระองค์ ขอพระองค์จงเสด็จเป็น จงเสด็จอุบัติในครรภ์ของพระมารดา ตรัสรู้อมตะบทอย่างโลกให้นี่ทั้งโลกให้มีความสุข พยังโลกนี้กับเทวโลกให้ข้ามอยู่หมายให้มีความสุข และต่อมาทรงทรงเลือกฐานะใหญ่ๆที่คนเลือกห้าอย่างนี่หมายความว่าคนมีบุญสักอย่าง ถ้าจะไปเกิดนี่เลือกเอาตามชอบใจ ฐานะใหญ่ๆที่คนจะเลือกห้าอย่างก็คือหนึ่ง ฐานะที่เลือกนะ หนึ่งการได้แก่เวลาที่จะลงไป สองประเทศได้แก่ที่ลงไปสามทวีป สี่ตระกูลที่จะเกิดห้ามารดาที่จะเกิดด้วย หมายความว่าเลือกเอาได้ตามชอบใจ เป็นว่าการท่านทรงเลือกประเทศ ฐานะใหญ่ๆห้าอย่างที่ควรจะเลือก เสด็จจากดุสิตบุรีนั้นทรงถือปฏิสนธิในสักยราชสกุล อันพระประยุรญาติบำรุงบำเรอด้วย มหาสมบัติในศากยะตระกูลนั้น ทรงถือความเจริญวัยโดยลำดับ เสวยสิริราชสมบัติในปราสาททั้งสามอันสมควรแก่ฤดูทั้งสาม ด้วยสิริราชสมบัติเหมือนกับเทวโลก ตอนนี้เลยยังไม่ค่อยได้เรื่องกัน ตอนนี้ก็มาฟังกันสักนิดหนึ่ง ว่าพระนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยความจริงซ้ำๆกันได้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าจริงๆที่มีคนพูดกันไว้ ว่าพระพุทธเจ้าทรงล่วงมาแล้วยี่สิบแปดพระองค์ นั่นผมคิดว่าท่านเผลอไปมาก ได้ความจริงพระพุทธเจ้าของเรานี่ทรงพระนามว่าพระสมณโคดม เป็นพระพุทธเจ้าประเภทปัญญาธิกะตรัสรู้ไว ยังต้องผ่านการพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระจอมไตรมาถึงยี่สิบสี่พระองค์ คือพระพุทธเจ้าที่กล่าวถึงนี้ เป็นพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงผ่านมา และก็ทรงรับพยากรณ์เป็นลำดับมา เราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าบางองค์มีชื่อซ้ำกัน นะอย่างอะไรพระ พระอย่างกับ พระสิทธัตถะนี่แต่ความจริงพระพุทธเจ้าของเราเองก็มีนามว่าพระสิทธัตถะ ถอยหลังก็ไปพระพุทธเจ้าที่มีพระนามเหมือนพระองค์ก็มีที่มีนามว่าสิทธัตถะนี่เป็นต้น เป็นอนุว่าพระพุทธเจ้าที่เขาบอกว่าผ่านมาแล้วยี่สิบแปดพระองค์นั้นไม่จริงมีมากกว่านั้น ผมจะไม่ย้อน เพราะว่าไม่มีความจำเป็น ต้องคิดว่าพระพุทธเจ้าขั้นปัญญาธิกะบำเพ็ญบารมีน้อยอสงไขย แค่เสียสงไขยต้องผ่านพระพุทธเจ้ามาถึงยี่สิบสี่พระองค์ รับคำพยากรณ์ถ้าเป็นปัญญาธิกะต้องบำเพ็ญบารมีถึงแปดอสงไขย ถ้าเป็นวิริยาธิกะต้องบำเพ็ญบารมีถึงสิบหกอสงไขย และพระพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์ที่ทรงพยากรณ์มาแล้วนั้นก็ผ่านพระพุทธเจ้ามาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะไปเริ่มต้นเอาแค่พระพุทธทีปังกรอันนี้ ขอรับฟังไว้อย่าเชื่อผมใช้ปัญญาพิจารณาด้วย ตอนนี้ยังคงไม่ได้อะไรมากสำหรับวันนี้ฟังกันต่อไป ในสมัยที่พระองค์เสด็จไปเพื่อประพาสพระราชอุทยาน ทรงเห็นทรงเห็นเทวทูตทั้งสามคือคนแก่คนเจ็บคนตายโดยลำดับ ตอนนั้นหมายความว่าเกิดในราชสกุลของสักยราช มีความอุดมสมบูรณ์ในความเป็นอยู่ทุกอย่าง พระราชบิดามารดาทรงบำรุงบำเรอหมู่พระประยุรญาติบำรุงบำเรอให้มีความสุขและปรารถนาจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ครองโลก ความใหญ่ใครก็ต้องการ แต่องค์สมเด็จพระวิชิตมารกับทรงเห็นเทวทูตคำว่าเทวทูตหมายถึงว่าเทวดาแสดงให้ปรากฏ เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายโดยลำดับ ทรงเกิดความสังเวชแล้วก็เสด็จกลับ ในวันที่สี่ทรงเห็นวันวิชิตแต่ความจริงสมัยนั้นนักบวชไม่มีเป็นเรื่องของเทวดาแสดงทั้งหมด ท่านบอกว่าทำความพอใจในการบรรพชาเกิดขึ้นคือดีใจว่าบรรพชิตนี่พ้นทุกข์ เราจะบวช ทรงตัดสินไม่ใช่ว่าการบวชเป็นของดี จึงได้เสด็จไปสู่พระราชอุทยานในวันนั้นสิ้นไปด้วย สิ้นไปในพระราชอุทยานนั้นพระโถวันทั้งวัน ในวันทั้งวันท่านพักอยู่ในพระราชอุทยานตามความสบายที่จะหนี ประทับนั่งอยู่ริมขอบสาโปกรณีอันเป็นมงคล อัน พระวิษณุกรรมเทพบุตรจำแลงเพศเป็นช่างกระบก มาตกแต่งถวาย ทรงสดับข่าวประสูติของพระราหุลกุมาร ทรงทราบถึงความเสน่หาในพระโอรสเป็นกำลัง ทรงดำริว่าเราจะตัดเครื่องผูกนี้ จนผูกมัด เราไม่ได้ทีเดียวนี่หมายความว่าคราวนี้ลูกชายเกิดขึ้นแล้วความดีใจว่าลูกชายเกิด มีความรู้สึกว่าโอ้ถ้าลูกเกิดขึ้นมาไรความรักมันเป็นอย่างนี้ เรารักลูกมีอุปมาชั้นใดมีกำลังเท่าใดบิดามารดาก็มีความรักเราเท่านั้น แต่ว่าเครื่องผูกนี่ปุตตังคีเวห่วงลูกผูกคอนี่เราจะตัดให้ขาด จะไม่ยอมให้ลูกเป็นเครื่องผูกคอเราให้ทรงอยู่ต่อไป ฉะนั้นเวลาเย็นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงเข้าไปยังพระนคร ทรงสดับคาถานี้ที่พระธิดาของพระเจ้าอา นามว่ากีสาโคตมี หมายความว่าเป็นพระมารดาเลี้ยงคือพระมารดาของพระองค์เมื่อพระองค์ทรงพระคลอดแล้ว ก็ เสด็จสวรรคตภายในเจ็ดวัน หลังจากนั้นก็พระราชบิดาก็ได้ลูกของอามาเป็นพระชายา มีนามกีสาโคตมี ขณะที่ผ่านมาพระนางนั่งอยู่ข้างทางเข้า เห็นพระลูกเจ้าจึงทรงตรัสเป็นภาษิตว่าพระราชกุมารเช่นนี้ เป็นพระราชโอรสแห่งชนนีและพระชนก และเป็นสวามีของนางใดๆพระชนนีพระชนกและพระนางนั้นๆดับคือมีใจใจเย็นเช่นได้แน่แล้วไม่มีอะไรเป็นทุกข์ เพราะว่าตั้งแต่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเกิดเป็นพระสิทธัตถะราชกุมาร ยังไม่เคยสร้างความเป็นทุกข์ให้แก่บิดามารดาและหมู่พระประโยชน์ญาติเลย มีความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามระเบียบ ทุกอย่างตามระเบียบประเพณีทั้งหมด เออเราฟังกันเพื่อการศึกษา ก็เป็นอันว่าฟังจริยาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้วเราเองก็เป็นศากยบุตรพุทธชิโนรส เป็นลูกของพระพุทธเจ้าเมื่อพ่อท่านเป็นคนดีเราจะปฏิบัติตัวเป็นคนชั่วมันจะดีหรือยังไง ก็ฝากบรรดาท่านทั้งหลายไว้ที่ใช้นามว่าศากยบุตรพุทธชิโนรส ที่ชื่อว่าเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตั้งแต่ฆราวาส เมื่อบวชแล้วองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถก็เอาชนะห่วงทั้งหลายของมารได้คือปุตตังคีเวทนังปาเทภริยาหัตเถ หมายความว่าห่วงลูกผูกคอ ห่วงพัญญาห่วงผูกข้อมือห่วงทรัพย์ผูกข้อเท้า ขึ้นชื่อว่าห่วงทั้งสามรายการนี่ไม่มีแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้หมดกิเลส เราในฐานะเป็นโอรสขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ เราจะฝ่าฝืนพ่อแม่หรือยังไง หรือว่าตั้งใจปฏิบัติตามความดีตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรผู้เป็นพระพุทธบิดาทำแล้ว ความจริงได้ใครทำความเลวชอบเลวสึกไปใช่นะ อย่าเข้ามาอยู่ในขอบเขตของพุทธศาสนาเลย ไปเป็นฆราวาสมีประโยชน์กว่าทำได้ทุกอย่างความบาปกรรมก็น้อย ถ้าเราต้องการผ้ากาสาวพัดก็ดูจริยาขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ซึ่งพระนานาทรงกล่าวว่าพระราชกุมารผู้เช่นนี้ เป็นพระราชโอรสแห่งพระพระชนกชนนีองค์ใดก็ หมายความกุมารลูกคนนี้เป็นเป็นลูกของพ่อแม่คนไหนคนดี และก็เป็นสามีของหญิงนางใดๆก็ตามที พ่อแม่คนนั้นและก็สาพัญญาคนนั้น มีความเย็นใจได้ไม่มีอะไรเป็นทุกข์เลย นี่จริยานี้ขอท่านทั้งหลายก็ยงพยายามปฏิบัติตาม พระธรรมวินัยอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าจงอย่าทำเลยเราไม่ทำอันนี้จงปฏิบัติเราทำในที่สุดเราก็จะได้บรรลุมรรคผลคือเป็นอรหัตผล มันก็เป็นของไม่ยากถ้าเราเป็นคนว่าง่าย เป็นคนที่พระธรรมวินัยว่าง่าย พระธรรมวินัยว่าอย่างไรเราว่าตามท่าน เท่านี้เป็นของไม่ยาก ขึ้นเพราะว่าอริยมรรคอริยผลไม่ใช่เกินวิสัยของคนถ้าเกินวิสัยของคนแล้วไม่มีใครเขาบรรลุได้ ฟังกันต่อไปสำหรับท่านผู้เป็นคนดี องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงดำริว่าเราอันนาง กีสาโคตมี กล่าวให้ได้ยินอย่างนี้แล้ว จึงเปลื้องแก้วมุกดา หารจากพระสอ ทรงประทานให้แก่พระนางแล้วเสด็จเข้าไปสู่ที่ของพระองค์ ประทับบนพระแท่นพระธมอันเป็นสิริ ทอดพระเนตรเห็นการอันประหลาดของโมญาติคือ เห็นหมู่หญิงฟ้อนที่เข้ามา ถึงแล้วก็หลับเข้าถึงความหลับก็เถอะบาลีท่านว่าแล้วมันยุ่งจริงๆเวลาท่านนอนตื่นขึ้นมาเห็นหญิงที่มาฟ้อนรำขับประโคมบรรเลาประโลมเป็นปกติ เธอมีอาการต่างๆมีอาการน่าเบื่อหน่ายนอนน้ำลายบังไหลบ้างกายกันบ้างผ้าเลิกบ้างคนนอนหลับนี่ ก็แอบตื่นขึ้นมาเวลาเขาหลับมันก็เป็นอย่างนั้นไอ้เวลาที่ตื่นอยู่เขาก็ระมัดระวังมันน่ารัก ถ้าอ่านตามบาลีเขากลุ้ม กลุ้มจริงๆจึงท่านยังปลุกนายฉันให้ลุกขึ้นว่านี่ไปนำม้ากันทกะมา แล้วก็เสด็จขึ้นมาหลังม้ากันทกะและกันถก มีนายฉันเป็นสหาย แล้วก็มีเทวดาในหมื่นจักรวาลห้อมล้อมนี่ออกบวช เสด็จออกสู่มหาพิเนศกรม ทรงบรรพชาที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานาที เสด็จถึงกรุงราชคฤห์โดยลำดับ เสด็จเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์นั้น ประทับนั่งที่เงื้อมมีเขา ปัณฑวะอันพระเจ้าแผ่นดินมคธทรงเชื้อเชิญ ด้วยราชสมบัติ นี่หมายความเข้าไปเมืองมคธ ขณะที่ออกสู่มหาพิเนศกรมพระเจ้าพิมพิสารบอกนี่แต่คอใครหรือเพื่อนเป็นเพื่อนกัน ถ้างั้นอยู่ด้วยกัน มาร่วมกันเสวยราชสมบัติแบ่งสมบัติกันคนละครึ่ง พระองค์ก็ทรงปฏิเสธคำเชิญนั้น ทรงรับปฏิญญาจากท้าวเท หมายความบอกว่าเราไม่ได้โกรธใครที่มานี่แสวงหาพิเนศกรม พระเจ้าพิมพิสารยิ่งกล่าวว่าถ้าบรรลุอภิเษกพระสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อไรก็ขอได้โปรดข้าพเจ้าก่อน สมเด็จพระชินวรเมื่อเป็นเพื่อนกันนี่บอกว่าถ้าอย่างนั้นตกลง เมื่อบรรลุแล้วก็จะมาโปรดท่านก่อน เป็นนั้นว่าท่านกล่าวว่าเพื่อประโยชน์แก่การได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว เสด็จมาสู่แคว้นของพระองค์เสด็จเข้าไป หาอาราธดาบสและอุทกดาบส ไม่ทรงพอพระทัยคุณวิเศษ ที่ได้บรรลุในสำนักของทั้งสองดาบสนั้น ทรงตั้งปณิธานความเพียรใหญ่ ต่อไปอีก ทั้งหมดรวมด้วยกันหกปี องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ นี่เป็นอนุว่าวันนี้ยังไม่ได้อะไรกัน เอาแต่เริ่มเริ่มต้นย่อๆเท่านั้น นั่นเล่าแต่เพียงว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารจะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ เอาเรื่องย่อก็มีนิดเดียวถอยหลังไปจากนี้สิกเสียสงไขยกับอีกแสนกัป มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพุทธทีปังกรทรงพยากรณ์ เพราะในสมัยนั้นท่านเป็นลูกเศรษฐี เจ้าพราหมณ์ที่เป็นเศรษฐีละสมบัติแล้วออกบวชเป็นสุเมธดาบส และหลังจากนั้นได้รับรับพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระบรมสุคตอีกยี่สิบสามพระองค์รวมไปยี่สิบสี่พระองค์ด้วยกัน มาจนกระทั่งชาติสุดท้ายนี้เป็นสิทธัตถาราชกุมาร และจึงได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าเพราะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อรบรรดาท่านเพื่อนสาธรรมิกะและญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันเริ่มต้นนี้ยังคงไม่ได้อะไรทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ท่านก็เล่าย่อๆมาซะจนกระทั่งหมดเวลา เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่าน